สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยคนมักถามว่าถ้าใหญ่ขึ้นอยากเป็นอิหยัง เฮาแต่ละคนก็พากันใฝ่ฝันไปตามความรู้สึก แต่สิมีจักคนที่ได้เป็นตามคำเว้าสมัยเด็กน้อย พอท้ายที่สุดความฝันก็เปลี่ยนไปตามบทบาทชีวิต สมัยผมยังเป็นเด็กน้อยบ้านนอกในหมู่บ้านบ่ทันมีทีวีสี บ่มีสัญญาณมือถือ มีแต่ทีวีขาวดำ วิทยุทรานซิสเตอร์ จำได้ว่าอยู่บ้านยายทวด ซุคนก็สิไปจุ้มกันเบิ่งโทรทัศน์ขาวดำ ยุคสมัยนั้นละครดังๆก็น่าสิเป็นละครช่องเจ็ด มีดาราที่ผมมักหลายคน เฮาบ่มีมือถือบ่มีคอมพิวเตอร์ เฮาเสพความบันเทิงได้จากบ่กี่อย่าง ถ้าคักที่สุดก็น่าสิเป็นทีวี กะหนังกลางแปลง เว้ามาแบบนี้ซุคนก็สิเดาว่า สมัยเด็กน้อยผมฝันอยากเป็นดาราทางทีวีแม่นบ่ครับ บ่แม่น ผมอยากเป็น คนฉายหนังกลางแปลงครับ ความฝันของคนเฮามันเปลี่ยนกันได้ตลอดล่ะครับ ทุกช่วงก้าวย่างของชีวิต มันมีความรู้สึกสุขทุกเช้า มันก็เฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนวิถีทาง ปรับวิถีใหม่ ยุคสมัยเปลี่ยนไป คนเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยน แล้ววันเดือนปีก็เฮ็ดให้ผมบ่ได้อยากเป็นคนกลางจอหนัง หรือคนฉายหนังแล้วล่ะ เพราะอย่างที่บอกล่ะครับ ความฝันมันเปลี่ยนกันได้ แล้วก็เปลี่ยนได้ตลอดเวลาอีกต่างหาก ชีวิตคนเฮามันบ่มีอิหยังแน่นอน แล้วก็บ่มีอิหยังมาการันตีความรู้สึกนึกคิดของคนเฮาได้ว่าสิบ่เปลี่ยนไป ชีวิตคนเฮามันเกิดมาพร้อมความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เฮาลืมตาเบิ่งโลก จนฮอดซุมื้อนี้ก็ยังเปลี่ยนไปบ่เคยหยุด จนฮอดมื้อตายครับ ในเมื่อเฮาซุคนบ่สามารถหยุดความเปลี่ยนแปลงได้สิ่งเดียวที่เฮ็ดได้ ให้เฮาอยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนไปก็คือ ปรับตัวตามโอกาส ปรับเปลี่ยนตามวาระ ปรับปรุงให้เข้ากับตอนนี้เวลานี้ ก็ปานความฝันความหวังของคนเฮานั่นล่ะครับพี่น้อง ที่ถูกปรับให้เข้าและอยู่ได้กับชีวิตความเป็นจริง ฝืนเกินไปก็ทุกข์ ต้านเกินไปก็เดือดร้อน สุดท้ายธรรมชาติของคนเฮามักสิแนมหาสิ่งที่เข้ากันกับเจ้าของได้ตลอดเวลา และซุคนอยากมีความสุข ความฝัน ฝันได้ แต่ถ้าเฮ็ดแล้วทุกข์ ฝันก็ไร้ค่า ได้แต่ฝัน ฝันให้ไกลไปให้ถึงคำเว้าเป็นแรงผลักดันได้ยินมาแต่น้อย หลายคนก็เลยตั้งความหวังของชีวิต ตั้งความฝันไว้บักสูง พอผิดหวังมันก็เทิงจุกอกเทิงเจ็บใจ ก็เลยมีคำว่าบ่คาดหวัง บ่ผิดหวัง มาคอยเตือนสติให้รู้ว่าเฮ็ดเท่าที่เฮาสู้ไหว อย่าตั้งความหวังไว้สูงปานนั้น แต่บ่ได้หมายความว่าอย่าไปฝันสูงฝันไกลเด้พี่น้อง แต่ถ้าฝันแล้วก็ต้องขยันบากบั่นอดทน ผมเชื่อว่าความขยันพาคนสำเร็จ ต่อให้สูงปานใดก็สิเฮ็ดได้ สมหวังได้ ถ้าขี้คร้านอย่าไปฝันอย่าไปหวัง เพราะถ้าหวังแล้วบ่ตั้งใจสานฝันมันก็ไร้ค่าไร้ราคา สู้ๆเด้อ ข้อยเชื่อว่าซุคนมีความฝันของไผของมัน ฝันไว้ต่างๆนานา มันก็บ่แม่นซุคนดอกสิสำเร็จ มีผิดหวังสมหวังพบพ้อไปตามธรรมดาของชีวิตนั่นล่ะครับ เด็กน้อยบ่ชินกับความผิดหวังก็เสียใจคักแน่ พอเติบใหญ่ขึ้นมาก็เริ่มชินชากับความผิดหวัง แล้วก็ระยะเวลามันสิสอนให้คนได้เรียนรู้เข้าใจในชีวิต พอเข้าใจมันแล้วเราก็สิปล่อยวางกับเรื่องที่บ่เป็นเรื่อง มื้อหนึ่งก็สิเข้าใจว่าความฝันที่สูงสุดสำหรับคนเราอาจบ่แม่นอาชีพดีเด่นหรูหราร่ำรวย แต่ความฝันสูงสุดอาจเป็นแค่ความสุขที่ตรงกับใจเราแค่นั้นเอง ถามเจ้าของดีๆว่ามื้อนี้เข้าใจความฝันที่ปักธงตั้งความหวังไว้หรือยัง ว่าเรามักแล้วก็มีความสุขกับมันอีหลีบ่ หรือเฮ็ดแค่ต้องการให้คนอื่นมองว่ามันเท่ มันหรูหรา มันโดดเด่น แต่บ่ได้มีความสุข แล้วอิหยังล่ะที่เฮ็ดให้เราสุข นั่นล่ะเป็นหยังผมจั่งบอกว่าสุดท้ายความฝันคนเราบ่ได้ตายโต ฝันตอนเด็กน้อยกับฝันตอนเราใหญ่มันต่างกันลับฟ้า เพราะความคิดความฝันมันเปลี่ยนไปตามความเข้าใจ ความรู้สึกประสบการณ์ เจ็บแล้วจำ เฮ็ดแล้วทุกข์ เราสิบ่เฮ็ดอีก ถ้าเฮ็ดแล้วดีมีความสุข เราก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีก บางเทื่อความฝันที่หอมหวานมันอาจบ่ได้มาในรูปแบบความร่ำรวย มียศถาบรรดาศักดิ์ มีบ้านหรูรถแพงๆ แต่มันอาจสิมาในรูปแบบชีวิตธรรมดาธรรมดาง่ายๆ บ่วุ่นวายบ่ยุ่งยากเดือดร้อนคนอื่น แค่นั้นเองครับ อยู่ที่เราสิเลือกฝัน ฝันที่บ่เคยหยุด ฝันที่บ่เคยมีระยะทาง เราฝันเราหวังจนเริ่มแล้วก็มื้อสุดท้าย บางคนก็บ่ทันเข้าใจอยู่ว่าเส้นชัยมันอยู่หม้องใด หรือมันอยู่เทิงหอคอย เทิงขุนเขาสูงตระหง่าน บ้านหลังหรูหรา รถราคาสิบล้าน หรือแท้จริงแล้วเส้นชัยมันอยู่แค่หัวใจของเราเอง